ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้มาดูเสื้อการ์ด Touring ไซส์ L ตัวนี้ เป็นไซส์ L นะครับ ไซส์ L นะ อก 48 หัวไหล่ถึงชายเสื้อ 27 นะครับ มาพร้อมกับการ์ด 5 จุดนะครับ การ์ด 5 จุดครบทั้งหมดนะครับ ตัวนี้สำหรับสาย adventure ตัวจริงและสายต่างประเทศนะครับ ครบจบนะครับ ตัวนี้งานสไตล์เดียวเกรดเดียวกับ Red w i t เลยนะครับผมเป็นของ B-Star นะครับ เป็นของ B-Star สภาพ 90% เลยนะครับ นี่ reflect นะครับที่เพื่อนๆเห็น reflect เยอะนะครับ reflect เยอะสำหรับขับขี่ได้ทั้งกลางวันกลางคืน กลางคืนก็จะช่วย safety ได้ด้วยนะครับ มาดูทีละอย่างกันนะครับ ตัวนี้ออกแบบไว้ครบนะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้านี่ตัวนี้ทึบแล้วนะครับผม มีช่องรับลมตรงนี้นะครับนี่เปิด 1 ช่องเป็นช่องเล็กนะ เป็นช่องเล็กแล้วก็เปิดเก็บซ่อนไว้ตรงนี้นะครับ แต่ถ้ายังไม่หนำใจนะครับ ก็เปิดช่องนี้อีกนะครับนี่ นะฮะเป็นช่องรับลม 2 ช่อง ถ้ายังไม่พอนะครับ สามารถที่จะเปิดได้ทั้งหมดเลย นะฮะ เปิดได้ทั้งหมดเลยนี่ เปิดได้ทั้งชิ้นเลยนะครับนี่ เปิดได้ทั้งชิ้นเก็บเข้าไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกโทษหนึ่งนะครับ ตรงนี้มีช่องรับลมอีกที่หัวไหล่นะครับ ตัวนี้เป็นซิป2ทางนะเป็นซิป2ทางนะครับ ตัวนี้เปิดขยายใส่ถุงมือนะครับ ปิดเสร็จปั๊บข้างนี้เป็นช่องรับลมนะ1 2หน้าอกเต็มนะครับ เรื่องระบายอากาศโอเคละนะครับสำหรับตัวนี้เรื่องระบายอากาศผ่านแน่ เอวมีระบบปรับรัดนะครับ ชายมีระบบปรับรัดที่แขนรับตรงนี้อีก1จุด ตรงนี้ไม่ใหญ่นะ ตรงนี้ไม่ใหญ่โอเค นะครับ กระชับแน่นอนนะครับ นี่ ด้านหลังมีกระเป๋าเอาไว้เก็บ liner นะครับ มี liner 2ตัวนะสำหรับตัวนี้ มี liner สำหรับตัวนี้มี liner 2ตัว ด้านหลังตรงนี้นะครับ เป็นกระเป๋าน้ำนะครับ เอาไว้เก็บกระเป๋าน้ำใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ด้านในมี liner อีก2ตัวนะครับสำหรับสายบู๊อ้อคอ ตัวนี้นะครับ ล็อกแล้วก็ปรับระดับได้ ถ้าเพื่อนๆเปิดหน้าอกขี่ก็ตัวนี้มีสายคล้องนะครับ มันจะมีตัวนี้คล้องนะ เวลาเปิดหน้าอกขี่ตัวนี้จะได้ไม่ตี ปกติถ้าเปิดถ้ามันไม่มีตัวล็อกนี่มันจะตีนี่เวลาเราเปิดหน้าอกขี่นะครับ เดี๋ยวค่อยๆไปนะ มีด้านในตัวนี้เดี๋ยวผมเก็บก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆนะครับผม ดูด้านภายนอกแล้ว เดี๋ยวมาดูภายในกันบ้างนะครับ อันนี้มีอะไรให้เล่นเยอะมากเลยนะครับ นี่เดี๋ยวผม ฟับ เพื่อนๆเห็นผมใส่ปกติผมใส่ 44 นะ ตัวนี้ใส่ 48 แล้วดูตึงเพราะว่าผมใส่ครบหมดเลยนะครับ ผมใส่ครบหมดเลย เพราะฉะนั้นคนใส่ไซส์ M ก็ใส่ได้ ด้านในนี่ หนึ่งตัวกันหนาวนะครับ กันหนาว ที่ผมบอกว่า สำหรับตัวสายต่างประเทศก็คือตัวนี้ ให้กันหนาวมาด้วย กันหนาวหนึ่งตัวนะครับ นี่แล้วก็ ชิ้นนี้เป็นกันน้ำอีกหนึ่งชิ้นนะครับ มีกันน้ำอีกหนึ่งชิ้น เป็น2ชิ้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากให้มันเป็น Air 4 เต็มๆนะครับใส่แค่เสื้อนอกตัวเดียว นะครับ ตัวนี้ สามารถถอดเก็บ ไว้ด้านหลังนี้ได้นะครับ ด้านหลังมีกระเป๋าเก็บ นะฮะ กระเป๋าเป็นกระเป๋ากันน้ำทั้งหมดเลยนะครับ ในโซนที่เป็นกระเป๋าเป็นกระเป๋ากันน้ำ ด้านหลังมีช่องระบายอากาศออกนะครับ เมื่อเข้าหน้า ตรงนี้ ที่ผมบอกตรงนี้เป็นกระเป๋าน้ำนะครับ กระเป๋าไว้เก็บน้ำนะครับ ไว้เก็บน้ำดื่มเวลา touring ยาวๆนะครับนี่ ลูกเล่นเยอะมากนะครับ พอๆกับ Red Bit เลย ตัวนี้นะ เหมาะกับคนไซส์ L นะครับ ถ้าถอดกันหนาวออกหมดแล้วเนี่ยเหมาะกับคนไซส์ L ถ้าใส่เต็มๆก็ คนไซส์ M ก็ใส่ได้ ผมใส่ไซส์ M ก็ใส่ได้นะครับ ตัวนี้ไม่ยาวด้วยนะ ความยาวแค่ 27 นะครับผม ความยาวแค่ 27 คน 165 ขึ้นไปนี้โอเคเลยนะครับ ฟังก์ชันเดียวกับ Red Bit ผมบอกเลยนะครับ ดูเอวตัวนี้ก็รู้เนี่ยคล้ายๆกันเลย แบบเดียวกันเลยนะครับผม ราคานะครับตัวนี้สภาพ 90% เลยนะครับผมฟังก์ชันครบนะครับ สายต่างประเทศ ตัวเดียวจบเลยนะครับ ขี่เมืองไทยก็ถอด 2 ชิ้นนั้นออกลุยได้เลยนะครับ แล้วก็ติดกันหนาติดกันฝนไปไว้ตัวหนึ่งก็พอแล้วนะครับ ลุยได้ทุก ที่เลยนะครับผมเปิดราคาไว้ที่8,500 บาทนะครับสำหรับตัวนี้ 8,500 บาท B-Star นะครับ B-Star ฟังก์ชันครบจบสำหรับสาย Adventure ตัวจริงนะครับผม ใครสนใจทักน้องเอมี่มานะครับ สวัสดีครับ